ทุกคนค่ะนั่งกันอยู่สวยๆตรงนี้นะคะสาวสาวสาวแน่นอนค่ะเพราะว่าวันนี้เรามีเรื่องราวดีๆมานำเสนอกันโอ้แต่ก่อนอื่นขอทักทายทับทิมก่อน
ใช่ ค่ะ
เราไม่ได้เจอกันนานมากแต่ก่อนเจอกันบ่อยเพราะว่าถ่ายละครด้วยกันแต่ตอนนี้รู้ไหมพี่เซอร์ไพรส์มากเห็นหน้านางครั้งแรกเฮ้ยแก
อู้นาน
คือเวลาไม่ได้ทำให้แกเปลี่ยนไปเลยเหรอแกมีเคล็ดลับอะไรต้องบอกแล้วล่ะ
ถามได้พี่เรื่องนี้ไม่ห่วงเลยคือถ้าเกิดว่าเรามีอะไรที่มันแบบดีๆเราก็อยากบอกต่อใช่ไหมคะ
มันต้องบอกทับทิมเพราะเรารู้จักกันมานานเธอจะมาเก็บงุบงิบมันไม่ได
บอ้กอยู่แล้วนี่บอกเลยนะว่าเรื่องของความกระจ่างใสนะคะทิมยกให้2ตัวนี้ก็คือวิตามินซีกับไฮยา
เออ ยังไงสองตัวไหน
นี่พี่ทับทิมใช้ตัวนี้เลยค่ะ
ถ้าทิมแนะนำเลยนะคะสำหรับ Aura Blue Double วิตามินซีเซรั่ม Plus ไฮยาค่ะ
มันดียังไงไหนพูดสิจุดเด่นของมันคืออะไร
จุดเด่นตามชื่อเลยง่ายๆเลยก็คือ
อ่ะฮะ
Double วิตามินซี
double วิตามินซีนี่ก็คือคูณ2 เลยสิ
คูณ 2 ไงซึ่งปกติแล้วนะคะวิตามินซีทั่วๆไปอ่ะเขาจะสลายตัวเมื่อโดนน้ำโดนแสงแต่ว่า double วิตามินซีเขาจะคงประสิทธิภาพของวิตามินซีไว้ก็คือทนต่อสภาพแวดล้อมนั่นเองแล้วก็ตัวนี้เขาช่วยในเรื่องของการฟื้นฟูผิวช่วยลดการผลิตเม็ดสีทำให้ผิวของเราเนี่ยดูเรียบเนียนนุ่มด้วย
อ๋อ อืม อ่ะฮะ อ่า อืม เอ้ยฉันเชื่อ
ที่สำคัญนะคะเขาไม่ได้มีแค่วิตามินซีอย่างเดียวแต่เขายังผสมผสานระหว่างวิตามินซีวิตามินอ
อ่า อืม
e แล้วก็ Q10 ไว้ด้วยกันค่ะ
คือรวมทุกอย่างที่มันดีต่อผิวของเรา
คือตัวไหนที่มันบำรุงอ่ะก็คือใส่มาแล้วก็ทั้งหมดนี้นะคะมันจะช่วยเหมือนเป็นการทำให้ผิวของเราเซลล์ผิวของเรามันแข็งแรงมากขึ้นปกป้องคอลลาเจนของเราทำให้แบบเวลาเราจะไปไหนไปท้าแดดท้า
เออ อืม
สวยสู้แดด
UV เราก็ไปได้เลยไม่ต้องกลัวค่ะพี่
คือไม่ต้องหลบหลบซ่อนๆ
ไม่ต้องเลยค่ะ
คือถ้าเขาเนี่ยประกาศถอดหน้ากากได้คือถอดไปเลยไม่ต้องห่วงอย่างนี้ใช่ไหม
พร้อมโชว์เพราะเดี๋ยวเขาจะให้ถอดหน้ากากแล้วไง
จริงถ้าใช้แล้วต้องแบบนี่เช้ามาแบบเฮ้ยสวัสดีทุกคน
<laughs> แล้วที่เจ๋งอีกอย่างหนึ่งคืออะไรรู้ไหมคะ
ยังไงคะ
ก็คือนวัตกรรมที่เขานำมาใช้ในการผลิตเป็นแบบนาโนเทคโนโลยีก็คือมันจะเป็นเหมือนแบบแคปซูลขนาดเล็กอะที่อันเนี้ยนะคะเขาจะดึงประสิทธิภาพการทำงานของวิตามินออกมาแล้วก็ทำให้มันแบบออกฤทธิ์ได้ยาวนานมากขึ้นด้วยอันนี้เจ๋งจริง
อืม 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 โอ้ดีอะเก็บกักได้แบบดีมากเลยอะแล้วเดี๋ยวตะกี้พี่ฟังชื่อของผลิตภัณฑ์แล้วใช่ไหมมันมีคำว่าพัทยาด้วยแสดงว่าเขามีการเพิ่มพยาเข้าไปด้วยใช่ไหม
ค่ะ เดี๋ยวเล่าให้ทุกคนฟังก่อนละกันก็คืออย่างที่ทุกคนรู้กันอยู่แล้วนะคะว่าร่างกายของคนเราในผิวหนังของคนเราเนี่ยจะมีกรดไฮยาซึ่งมันเป็นสารที่สร้างความชุ่มชื้นให้กับผิวแบบธรรมชาติแต่พอเราอายุมากขึ้นเนี่ยคะความสามารถในการผลิตสารตัวนี้มันลดน้อยลงอ่ะ
อืม ค่ะ อืมอืม ฉันรู้ดีฉันรู้ดีพูดแล้วมันรู้สึกเจ็บปวด
คือมันฟ้องเลยนะจริงๆเรื่องพวกนี้นะคะเวลาความชุ่มชื้นของผิวมันลดน้อยลงปัญหาเริ่มตามมาแล้วริ้วรอยรอยเหี่ยวย่นต่างๆนะคะมันเกิดจากความที่ผิวเราแห้งไม่ชุ่มชื้นเนี่ยแหละเพราะฉะนั้นกรดไฮยาที่เพิ่มเข้ามาเนี่ยนะคะก็จะช่วยในเรื่องของความชุ่มชื้นให้กับผิวกักเก็บความชุ่มชื้นไว้แล้วก็คงความยืดหยุ่นความกระชับความอ่อนเยาว์ให้กับผิวเราค่ะ
จริงมันฟ้องมาก อืม อ่ะ พูดมาสักขนาดนี้พี่อยากลองเนื้อสัมผัสเขาแล้วอะ
อุ้ยได้เลยค่ะพี่เนื้อตัวนี้นะมันเลิศนี่สีน่าใช้มากเห็นสีไหมมันจะออกแบบขาวนวล
ไหนลอง ขาวนนวลเนาะอุ้ย
แล้วก็ตัวนี้นะคะมันแบบซึมเร็วมากด้วย
อืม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 
ไม่เหนียวเหนอะหนะ
อืมกลิ่นเขาหอมแบบหอมอ่อนๆอะหอมสปา
นี่ค่ะพี่รุ้งออมใช้ขวดเดียวนะคะ นิดหนึ่งเช้าและก่อนนอนทุกวันใช้ได้เป็นเดือนเลยนะคะ ขวดเล็กแค่นี้
แสดงว่าคุ้มมากเลยนะเนี่ย
คุ้มค่ามากค่ะพี่
ฉันอยากจะรู้แล้วว่าซื้อได้ที่ไหน
อุ๊ยง่ายๆเลยค่ะพี่ค่ะสามารถสั่งซื้อได้ที่ตัวแทนจำหน่ายทั่วประเทศนะคะก็คือเข้าไปที่
เออ
Google หรือว่า Facebook ค้นหาคำว่า Aura Blue แล้วก็ทักไปสอบถามได้เลย
ฉันต้องได้สิทธิพิเศษแน่นอนฉันจะโทรไปสวัสดีค่ะคืออยากจะสั่งซื้อค่ะรู้จักทับทิม อัญรินทร์นะคะพอมีส่วนลดไหมคะอะไรอย่างเงี้ยไม่ต้องเหรอ
ไม่ต้องบอกว่ารู้จักทับทิมหรือรู้จักใครใดๆทั้งสิ้น
คืออะไรไม่อยากรู้จักพี่อย่างเงี้ยเหรอ
ไม่ใช่หมายความว่าเขามีโปรโมชั่นอยู่แล้วแค่ทักไปสอบถามก็จะได้โปรโมชั่นดีๆกลับมาเลยค่ะ
อ๋อ ไม่จำเป็นต้องมีเส้นสายใดๆทั้งสิ้น
ไม่ต้องเลยแล้วก็นี่1ขวดนะคะในราคาที่แบบทุกคนจับต้องได้ด้วยตอนนี้มีโปรโมชั่นอยู่จ่ายแค่290
เออ
บาทค่ะนี่อีกอย่างหนึ่งนะคะถ้าเกิดว่าใครเป็นคนที่แบบว่ามีเพื่อนมีฝูงมีญาติเยอะพ่อแม่พี่น้องเรียกเข้ามาได้เลยนี่โปรโมชั่นอันนี้แนะนำสำหรับใครที่ต้องการซื้อเยอะนะคะ5ขวดปกติแล้ว
อุ้ย อืม อืม จริง
2,900 บาทเหลือแค่999
จ้ะ
บาทแบงค์พันมีทอนอะคิดดู
อุ้ยดีอ่ะทีมงานขอสองลังหน่อย <laughs> เพราะว่าขวดหนึ่งมันใช้ได้เป็นเดือน
ตัวนี้นะคะคุ้มค่าจริงๆราคาจับต้องได้แล้วก็สั่งตอนนี้ส่งฟรีทั่วประเทศมีเก็บเงินปลายทางด้วยค่ะ
อ๋ออย่าช้าทุกคนต้องรีบแล้วล่ะของดีแบบนี้เนาะ
ทุกคนคะทับทิมแนะนำตัวนี้เลยค่ะ Aura Blue Double วิตามินซีเซรั่ม Plus Hya ค่ะ